สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟอัปเดตล่าสุดนะครับของบ้านแสนแก้วนะครับเมื่อวานลุงหลอดลงรายการบั้งไฟมีแค่ สิบห้า มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเพิ่นอัปเดตให้นะครับแล้วก็ FC ก็ทักมาบอกว่ามีโกแก่เพิ่มเข้าไปอีกบั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะมีรายการบั้งไฟดังต่อไปนี้ครับ ฐานจุดบ้านแสนแก้ว ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ บั้งที่หนึ่งเสรีชัย บั้งที่สองน้องอาเธอร์ บั้งที่สามนครพะคะบวกโดมออนซ่อนเดย์ บั้งที่สี่เจเน่าสั่งลุยบวกน้องสปายวงเล็บโกแก่นี่นะครับที่เพิ่มมาหวานเจี๊ยบครับหมู่บ้านนี่เจ้าครับ บั้งที่ห้าสอพรพิมลบวกวัยรุ่นตุรกี บั้งที่หกวุฒิชัยเบิกฟ้า บั้งที่เจ็ดไผ่สีทอง บั้งที่แปดกะลอกน้อย บั้งที่เก้าโชคบักจ่อนบวกน้องไอดานะครับเจ้าทินนะครับ บั้งที่สิบยอดไอคิวบวกวังสันติสุขบวกสังเวียนปลาสดครับ บั้งที่สิบเอ็ดสอราชวงศ์ บั้งที่สิบสองเทพทับหลวง บั้งที่สิบสามสอสวรรค์สร้าง บั้งที่สิบสี่สีกาตอง บั้งที่สิบห้าพนาทรัพย์บวกด้านฟ้า บั้งที่สิบหกนรสิงห์เทพครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้านะครับ บวกสีหมงคนล่าสีนะครับ ชุดใหญ่มากนะครับ ค่าประกันบุคคล สามร้อย เพียงเพียงครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานนะครับ ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC นะครับผมบ่ได้เกี่ยวกับขายบั้งไฟใดๆนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ เห็นชอบก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผม ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงลุงหลอด FC ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ